แล้วก็ได้ฤกษ์มารีวิวหนังสือเล่มที่เป็นกระแสตั้งแต่ตอนเปิดตัวมาเล่มนี้กันสักทีหนึ่งนะครับ ดูหลายคนจะให้ความสนใจกันนะครับ จนกระทั่งคนทำยังงงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น คลิปนี้ก็เลยจะมากางให้ดูเลยนะครับ ว่าในเล่มนี้เนี่ยมีอะไรให้ว้าวบ้างนะครับ กับเล่มนี้เลย พูดญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นพูดระดับกลางถึงสูง ที่สำคัญฉันได้พุทธศาสนสุภาษิตใหม่แล้วเธอ ก็คือถ้าไม่อยากให้หนังสือที่คุณอยากอ่านกลายเป็น Limited Edition อย่าลืมนะครับ สนับสนุนน้องได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ เช่นเคยใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วชอบคอนเทนต์ประมาณนี้อะไรแบบนี้นะ สามารถสนับสนุนเราได้นะครับ ด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง TPA Official นะ แล้วก็รายการ readership ไว้ด้วยละกันนะครับผมเผื่อใครจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าควรจะซื้อหนังสือเล่มนี้หรือว่าเล่มนั้นดีไหม ก็มาฟังข้อมูลกันก่อนเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับคำกริยารูป des รูป ます นะครับที่เราเรียนกันมาตั้งแต่มินาโนะนิฮงโกะเล่ม1หรือว่าภาษาญี่ปุ่นอากิโกะโตโทโมดาจิเล่ม1เนี่ยนะครับพูดเมื่อไหร่มันก็ถูกต้องเสมอ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสุภาพ มันพูดกับใครก็ได้ พูดแล้วดูเป็นคนดี ดูนอบน้อม แล้วก็ดูมีสัมมาคารเต้มากเลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราเอารูปสุภาพพวกนี้นะครับไปพูดกับคนที่เราสนิทด้วยมากๆ หรือว่าเราเข้าใจว่าเราสนิทกันมากๆแล้วเนี่ยนะครับกลายเป็นว่ามันฟังดูห่างเหินสุดๆเลยเหมือนอย่างเพื่อนเรากันเองนี่แหละ ถ้าเกิดมีคนมาพูดครับครับค่ะค่ะอยู่ใกล้ๆมากๆเนี่ยมันก็ต้องรู้สึกบ้างแหละว่า เป็นอะไรมากป่ะหนังสือเล่มนี้มันก็เลยเกิดมาจากความไฝแห้งตรงนี้นี่แหละแล้วด้วยความคนญี่ปุ่นเนาะเขาก็ไม่พูดตรงๆเนาะออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับเพื่อบอกกับชาวต่างชาติที่เรียนภาษาญี่ปุ่นว่าในเมื่อเราสนิทกันแล้วเนี่ยนะเรามาพูดภาษาญี่ปุ่นในแบบที่คนที่เขาสนิทกันพูดกันดีกว่าเธอหนังสือเล่มนี้นะครับก็เลยจะมาช่วยปรับจูนนะครับประโยคภาษาพูดของเราเนี่ยให้เป็นแบบที่คนญี่ปุ่นเขาพูดกันจริงๆสักทีหนึ่งเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นญี่ปุ่นสุดๆเลยเล่มนี้จะดำเนินเรื่องราวนะครับเป็นมินิซีรีส์ขนาดความยาว 10 ตอน 20 ฉาก มีตัวละครหลักอยู่ 4 คนด้วยกันก็คือยูริ สตีฟ โจ แล้วก็แอนนา เป็นชาวญี่ปุ่นแล้วก็ชาวต่างชาติวัยทำงานเนี่ยนะครับที่มาอาศัยอยู่ร่วมกันใน share house เดียวกัน เรื่องราววุ่นๆระหว่างเขาและเขาและเธอและเธอก็เลยเกิดขึ้นมีสถานการณ์ที่หลากหลายให้ได้ติดตามกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าความสัมพันธ์ในแบบเธอกับฉันและมันอีก2คนเนี่ยจะจบลงยังไงว่าสั้น แต่ละตอนนะครับโผล่มาก็จะแนะนำฉากของตอนนั้นๆก่อน จะมีตอนละ2ฉากหน้าเปิดแต่ละฉากนะครับเขาก็จะมีภารกิจให้ ซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นการ spoil เรื่องราวนะครับในบทสนทนาหลักเราจะได้มาเตรียมตัวกันก่อน พลิกมาอีกหน้านะครับก็จะเข้าสู่ part ของบทสนทนาหลัก จะเห็นว่าบางฉากนะครับฉ่ำบทสนทนาคือยาวมากทั้งหน้าเลยนะครับแล้วถ้าสังเกตให้ดีๆเนี่ยก็จะเห็นรูปแบบของการใช้สำนวนของเขาจะเป็นการใช้สำนวนในแบบที่เป็นภาษาพูดมากๆเลยบางประโยคอ่านแล้วก็งงว่าจะย่ออะไรขนาดนั้นแม่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ด้วยถ้าสถานการณ์นั้นๆมีแต่เพื่อนๆที่สนิทสนิทกันสำนวนก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยสนิทกันมากก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างในตอนที่4เนี่ยนะครับเป็นตอนที่โจกับมัตสึสกะซึ่งเป็นนักแสดงสมทบชายของเราเนี่ยนะครับกำลังนินทาเจ้านายกันอย่างออกรสก็จะเห็นว่าโจเนี่ยยังใช้รูปสุภาพนะครับคุยกับมัตสึสกะอยู่เป็นระยะระยะแต่เขามีอธิบายไว้ให้ด้วยนะครับว่าที่ใช้รูปสุภาพกับเพื่อนเนี่ยมันเพราะอะไร ไม่บอกต้องไปอ่านเอาเองแล้วจะอ่านเองได้จากไหนก็ part ต่อไปนี้เลยนะครับก็คือ part ของหลักสำคัญในการสื่อสารตรงนี้จะเป็นเคล็ดลับสั้นๆนะครับเพื่อการสร้างสัมพันธ์ที่ดีในระหว่างการสนทนานะครับควรระวังการใช้สำนวนแบบนี้หรือว่าสำนวนแบบนี้มีนัยยะอะไรอะไรแบบนี้เป็นต้นถัดมาก็จะเป็น part ของสำนวนนะครับใครที่ฟังหรือว่าอ่านบทสนทนาแล้วรู้สึกว่างงว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรกันนะก็มาดูตรงนี้ได้เท่าที่ดูก็คือลักษณะของการใช้สำนวนเนี่ยนะครับจะเป็นสำนวนแบบพร้อมใช้เลยก็คือไม่ได้เป็นไวยากรณ์จ๋าๆแบบอะไรบวกอะไรแบบนั้นนะจะบอกว่าสำนวนนั้นๆน่ะใช้ในบริบทประมาณไหนแล้วก็มีนัยยะอะไรหรือเปล่าเวลาเอาไปใช้เนี่ยจะได้ไปใช้ได้ถูกสำนวนไหนที่เป็นรูปย่อนะครับเขาก็จะมีรูปเต็มให้ด้วยอยู่ข้างๆกันเลยมีบทสนทนาตัวอย่างทดลองการใช้งานนะครับให้ได้ดูแล้วก็ได้ฟังกันด้วยแล้วมีเสียงให้ฟังเยอะมากเลยนะครับเล่มนี้ก็สามารถฟังได้ฟรีเลยนะครับที่ tpadigihub.com มาต่อกันที่อีก part หนึ่งก็คือแบบฝึกสนทนาอันนี้เป็นลานกิจกรรมอีกแล้วนะครับก็คือให้เราได้มาทดลองสวมบทบาทเป็นตัวละครในสถานการณ์ต่างๆที่เห็นเป็นแถบสีเทาๆเป็นปื้นๆเนี่ยนะครับตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่เราสามารถเปลี่ยนสคริปต์เองได้ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ทั้งคนพูดแล้วก็คนฟังเลยนะครับก็จะเท่ากับว่าเราสามารถฝึกเป็นทั้งคนพูดแล้วก็คนฟังได้ในเวลาเดียวกันปิดท้ายแต่ละฉากนะครับด้วย part คำศัพท์คำศัพท์คำไหนที่เป็นคำสำคัญก็จะเอามาแปลไว้ให้ที่นี่นะครับคำไหนที่ย่อจนงงว่านี่มันรูปอะไรมันมาจากไหนวะก็มีรูปเต็มให้ด้วยมินิซีรีส์ทั้ง10ตอนนี้นะครับก็จะมีโครงสร้างแบบเดียวกันไปนี่แหละนะครับจนจบแล้วที่ท้ายเล่มนะครับก็จะมีตัวอย่างคำตอบจาก part ต่างๆให้มีคำแปลบทสนทนาหลักแล้วก็ตัวอย่างแบบฝึกสนทนาให้ใครอยากรู้ว่าเพื่อนๆทั้ง4คนเนี่ยเขาคุยอะไรกันบ้างแล้วก็เรื่องราวในแต่ละฉากแต่ละตอนเนี่ยนะครับมันเผ็ดร้อนแค่ไหนก็ตามมาเผือกกันได้เลยที่ท้ายเล่มนี้เลย เอาละเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าพูดญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นพูดระดับกลางถึงสูงเล่มนี้เนี่ยมันเหมาะกับใครอะไรยังไงแต่ขอเมาส์หน่อยทีแรกไม่คิดว่ามันจะหนาขนาดนี้ดูหนาไปไหนก่อนแต่ข้างในเนี่ยคือจุกอยู่นะบทสนทนาเนี่ยขออนุญาตใช้คำว่าเยอะเลยแต่ต้องเตือนกันอีกครั้งหนึ่งว่าเล่มนี้เหมาะกับคนที่สามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้ประมาณหนึ่งแล้วเท่านั้นนะครับอย่างว่าแหละระดับกลางถึงสูงประมาณ N3 ถึง N1 เลยระดับต้นนี่คือไม่ได้จะกันซีนนะแต่ว่าไม่เหมาะอย่างแรงคือระดับบทสนทนาเนี่ยนะครับมันไกลกว่าเดสมัสไปมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับระดับต้นก็ไปต่อข้างหลังก่อนนะลูกใครไม่มีเพื่อนมีฝูงหรือว่าไม่มีคนญี่ปุ่นอยู่ใกล้ๆตัวนะครับที่จะช่วยฝึกสนทนาด้วยแต่ว่าอยากจะสนทนาให้ได้อย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยนะอยากรู้ว่าเวลาภาษาพูดแท้ๆเนี่ยเขาย่อกันยังไงเขาลดรูปกันยังไงหรือว่าอยากจะพาตัวเองออกจากรูปเดสรูปมัสเนี่ยนะครับเล่มนี้ตอบโจทย์มากๆแล้วฝึกเป็นได้ทั้งคนพูดแล้วก็คนฟังเลยนะครับครบเลยเวลาดูซีรีส์ญี่ปุ่นจะได้ไม่อึ้งจะได้อรรถรสมากกว่าเดิมตอนนี้นึกถึงอีกเล่มหนึ่งรู้ปะคอนเซปต์คล้ายๆกันเลย พูดญี่ปุ่นปังฟังญี่ปุ่นเป็นเล่มนี้เอาเทคนิคในบทสนทนานำเล่มนี้เอาสำนวนในบทสนทนานำใครอ่านเล่มนี้แล้วยังไม่จุใจตามไปต่อกันได้ที่เล่มนี้เลยนะครับขออนุญาตขายพ่วงไปเลยสามารถดูรีวิวย้อนหลังได้นะครับที่ chapter ที่ 23 นู่นเลยตอนนี้น้องยังหาซื้อได้แต่จะอีกนานไหมคิดว่าก็คงไม่นานแล้วเนี่ยพูดแล้วก็จะร้องเล่มนี้มันก็จะดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องง้อใครฉันชอบเล่นคนเดียวฉันชอบพูดคนเดียวก็สามารถใช้เล่มนี้ได้สามารถสนับสนุนน้องได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะฮะตามร้านหนังสือทั่วไปหรือว่าจะมาสั่งซื้อกับเราก็ได้นะครับที่ศูนย์หนังสือสสท.ทั้ง2สาขาเลยนะครับสุขุมวิท 29 แล้วก็พัฒนาการ 18 นะครับหรือว่าจะเป็นทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับที่เว็บไซต์ tpabook.com Shopee ก็มีเช่นกันนะครับเข้าไปค้นหาร้านค้า TPA Book Center นะครับก็จะเจอกับร้าน Official ของทางสำนักพิมพ์ภาษาและวัฒนธรรมในนั้นเลยนะครับ Lazada เช่นกันนะครับเข้าไปใน Lazada ก็มีเหมือนกันค้นหาร้านค้า TPA Book นะครับก็จะเจอกับร้านค้า Official ของเราเช่นกันนะครับถูกต้องตามลิขสิทธิ์แน่นอนจ้าและเพื่อไม่ให้ตกรถนะครับก็อย่าลืมติดตามโซเชียลมีเดียของทางสำนักพิมพ์ด้วยแล้วกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TPA Press Instagram @TPA Press หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ tpapress.com ใครอยากดูรายการ readership ย้อนหลังนะครับก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับที่ YouTube ช่อง Official ของเรานะครับที่ช่อง TPA Official นะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่พลาดไม่ตกรถคนอื่นเขาตกรถปล่อยเขาตกไปเราต้องไม่พลาดใครได้ลองใช้แล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ลองใช้อยากจะลองใช้ก็มาคอมเมนต์กันได้เช่นกันนะครับสำหรับ readership ใน chapter นี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับขอตัวไปพูดญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นพูดกันสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวใน chapter หน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเป็นหนังสือเล่มไหนหรือว่าเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ chapter นี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ